สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะ เอามาเปิดคลิปอะไรตรงนี้วะโอเควันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวคอมนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมโอเคไปดูกัน อ่ะทุกคนครับผมนี่ก็คือเป็นส่วนตัวของ คอมที่ผมได้ซื้อมานะครับผมในราคา อ่าสามพัน สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับผมนะไม่รู้นะแพ็คมาแบบเบามากเลยนะคนดู แล้วก็แพ็คแบบไม่ดีด้วยนะครับผมตรงนี้ผมเอาชื่อผมออกไปแล้วนะครับ มาโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับ นี่นะเดี๋ยวแกะตรงนี้ก่อนครับมา ดู ไม่ต้องกลัว มาแกะ แกะตรงกลางไง อุ้ยอุ้ย อ่าโอเคมาดูกันครับ ผมว่าแม่งมันต้องดีแน่ๆเลยเพราะว่าแบบราคามันก็แต่พอใช้ได้นะ ดูนะครับมา เอ้า เอ้าคนดู ทำไมไม่มีอะไรเลยคุณดู อะไรเนี่ย เอ้า ดูดิ มันไม่มีอะไรอ๋ออ่ะตรงนี้ใช่ไหม เอ้าอะไรเนี่ย เอ้ามีตุ๊กตา คืออะไรครับ คืออะไร แล้วอะไรเนี่ย มีแต่มีแต่ไอ้นี้หมดเลยเหรอ ก็กูโดนโกงแล้วคนดู ผมว่าผมน่าจะโดนโกงแล้วนะครับ ไม่ใช่ ตุ๊กตาไม่ใช่นะครับผมตุ๊กตาตัวนี้ผมเอามาใส่นะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวตั้งแต่ละอย่างเลยละกันนะครับมา แล้วไปดูใกล้ๆกันเลย ไป อันนี้ส่วนตัวของตัวนี้นะครับผมจะเรียกอ่าจะเป็นหน้าจอนะครับผมหน้าจอผมกำลังอัพ Windows สิบ อยู่นะครับเพราะว่าที่มันให้มาก็คือเป็น Windows เจ็ด นะครับผมนะแล้วก็เอ่อจะมีสายทั้งหมดสามสายนะครับผมจะเป็นสาย ที่เสียบเฉพาะจอแล้วก็เสียบเฉพาะเอเฉพาะ ซี พี ยู แล้วก็ ซี พี ยู บวกจอเป็นสามสายนะครับผมแล้วก็แป้นพิมพ์ตัวนี้เป็นแป้นพิมพ์แป้นพิมพ์ของผมเองนะมันแถมแป้นพิมพ์อยู่แต่ผมไม่ได้เอาขึ้นมามันอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วจะมาแกะอีกทีนึงนะแล้วก็เมาส์ตัวนี้ก็จะเป็นเมาส์ของผมเอง ตัวนี้จะเป็นของเขานะครับแล้วก็ ซี พี ยู จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับแม่งโคตร จอก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมเป็นจอสิบเก้านิ้วนะครับผมแต่ อ่ายี่ห้อของจอกับ ของ ซี พี ยู ไม่เหมือนกันนะยี่ของจอจะเป็นเอ่อ เอช พี นะครับผมส่วนของ ซี พี ยู จะเป็น Fujitsu นะครับผมนะมันจะไม่เหมือนกันนะแล้วก็จะมีตัวนี้ไฟจะไฟ ของผมก็จะมีแสงด้วยนะอืมโคตรเท่ครับอืม มาเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนตัวของ เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดที่เขาแถมมาให้เรากันเลยนะครับผมไปดูกันนี่นะครับผมก็จะเป็นตัวเดิมนะที่เราเคย อ่าส่งไปให้เขานะครับผมนะเขาก็ส่งกลับมา จะเป็นตัวเดิมที่ผมส่งไปแหละผมใส่เหมือนเดิมดีกว่า อันนี้คือ ไม่เคลมนะครับผมนะเขาไม่เคลมเราก็เลยยัดใส่เลย เออนี่แหละให้มันขาดไปในกล่องอ่ะ คีย์บอร์ดจะเป็นตัวนี้นะครับผมนะ ดูรูปร่างแล้วก็น่าจะแบบ ไม่สมัยใหม่นะเดี๋ยวเราจะแกะกันเลยนะครับ เอ่อตัวนี้ออกตัวนี้ออกนะครับ ทุกคนน่าจะอยากเห็นคอมเลยเนาะ
Nope.
แต่ผมพามาดูตัวนี้ทำไม นี่ครับ เป็นรุ่นนี้นะ อ่านรุ่นไม่ออกนะ ยี่ห้อ เป็นยี่ห้อนี้แล้วก็ข้างหลัง อุ้ยมีที่งัดด้วยอุ้ย คือเท่ว่ะผมผมต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้แล้วนี่มันเห็นไหมมันมีตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดตัวนี้ออกก่อนนะ ตัวนี้มันอยู่ข้างในนะคนดูนะ เอ่อมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะผมจะต้องเอา ซี พี ยู ออกมาก่อนนะครับ เห็นปะเห็นปะเดี๋ยวจะตั้งกล้องให้มันเห็นนะ อ่าโอเค จะเอา ซี พี ยู ส่วนตัวของ คีย์บอร์ดออกมานะครับ แล้วก็ดึงมา นี่ผมจะต้องบอกก่อนนะ ของผมมันลิ้นชักมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ ผมก็เลย ได้เอามาวางข้างบนแทน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับ อันนี้นะคนดูกดแชร์ด้วยครับผม โอเค